สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้อาจจะมีคนมากกว่า 90% ไม่เข้าใจนะคะ ปัจจุบันในตอนนี้เนี่ย เฟดหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอยู่เดือนละ 80,000 ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่ง ธนาคารกลางเนี่ยก็ เห็นว่ามันเป็นปริมาณเงินที่สมควรที่จะลดลงได้แล้ว เนื่องจากตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นไปตามเป้าก็เหอะ การลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่เราเรียกว่า tapering แล้ว tapering จะทำให้ตลาดหุ้นร่วงไหม ในความคิดของบุ๋มนะคะบุ๋มมองว่า tapering จะไม่ทำให้ตลาดหุ้นร่วงแน่นอน ความคิดของบุ๋มนะ เพราะอะไรมาฟังกัน การที่เฟดลดปริมาณ การซื้อพันธบัตรรัฐบาลลง นั่นเท่ากับว่าเงินในระบบลดลงถูกใช่ไหมคะ แต่ มันจะไม่มีผลกระทบโดยตรงกับปริมาณเงินในระบบที่มีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว งงในงงใช่ไหมบุ๋มพูดใหม่ จริงๆแล้วเงินในระบบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าธนาคารพาณิชย์จะปล่อยกู้ออกมาได้เท่าไหร่ สมมุติว่าบุ๋มกู้เงิน1ล้าน เท่ากับว่าบุ๋มสร้างปริมาณเงิน1ล้านเข้าไปในระบบ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเฟดบุ๋มไม่ได้กู้เงินกับเฟดโดยตรง แต่บุ๋มกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์ เงินของเฟดหรือก็คือ QE ที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นไปเพื่อรับประกันว่าธนาคารพาณิชย์จะสามารถมีปริมาณเงินเพียงพอที่จะเอาไปปล่อยกู้ได้ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกบุ๋มขอยกตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นไปอีก นั่นก็คือ ธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยเปรียบเสมือน cooler น้ำใบใหญ่มาก cooler น้ำ ส่วนน้ำใน cooler เนี่ยก็คือปริมาณเงินทั้งหมดที่ มีเอาไว้เพื่อปล่อยกู้ออกไป cooler เนี้ยมีก๊อกน้ำ cooler ทุกใบก็มีก๊อกน้ำถูกไหมคะ cooler มีก๊อกน้ำก๊อกน้ำเนี่ยน้ำที่ไหลออกจากก๊อกน้ำเปรียบเสมือนปริมาณเงินที่ปล่อยกู้จริงเข้าไปสู่ในระบบ ส่วนปริมาณเงินของเฟด ก็คือน้ำที่ถูกเติมเข้าไปใน cooler เห็นภาพนะคะ น้ำที่ถูกเติมเข้าไปใน cooler ก็คือปริมาณเงินของเฟดหรือก็คือ QE นั่นเอง ซึ่งไม่ได้มีผลโดยตรง ในกรณีที่ cooler น้ำเนี่ยไม่มีน้ำเหลืออยู่ใน cooler ถ้าเติมน้ำลงไปก็จะมีผลกระทบโดยตรงกับทั้งตลาดกับทั้งหมด แต่ในกรณีปัจจุบันตอนนี้อเมริกาตอนนี้ อยู่ในสภาพที่มีปริมาณเงินเหลือเฟือ มีน้ำใน cooler เหลือเฟือเพียงพอที่จะปล่อยออกไป เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าน้ำที่ปล่อยออกจาก cooler ปล่อยออกจากก๊อกน้ำเนี่ยจะปล่อยได้มากหรือน้อยเท่านั้นเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณเงินที่ถูกปริมาณน้ำที่ถูกเติมลงไปใน cooler โดยตรง ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเงินที่ถูกเติมเข้าไปในระบบ เพราะว่าปริมาณน้ำใน cooler ตอนนี้มันมีเพียงพออยู่แล้ว เห็นภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฟดจะยังไม่เพิ่มอัตราดอกเบี้ยตอนนี้แน่นอน ในปีนี้นะคะเพราะว่าการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะเหมือนกับการไปหรี่ก๊อกน้ำของ cooler ทำให้น้ำที่ไหลออกจาก cooler เนี่ยมันไหลได้น้อยลง นั่นแปลว่า ปริมาณเงินกู้ก็จะถูกปล่อยออกไปได้น้อยลง น้ำใน cooler ก็ยังคงเต็มอยู่อย่างนั้น ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เฟดต้องการจริงๆ เขาต้องการทำให้สภาพเศรษฐกิจมันเติบโตถูกไหมคะ เศรษฐกิจที่เติบโตก็ต้องการการกู้ยืมที่มากขึ้น ถ้าเกิดไปหรี่ก๊อกน้ำก็จะเท่ากับว่าเขาทำให้เศรษฐกิจที่เพิ่งฟื้นตัวอยู่แล้ว กลับไปล่อแร่เหมือนเดิม ซึ่งนั่นไม่ใช่วิธีที่ทางเฟดต้องการ สำหรับเฟดแล้วในความคิดของบุ๋ม ขอแค่ไม่เพิ่มดอกเบี้ยอะไรอะไรก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นแน่นอน ตลาดก็จะยังคงไปต่ออย่างที่เราเห็นกันในตอนนี้ต่อให้มีข่าวเฟด ประธานธนาคารกลาง คุณเจอโรมพาเวลออกมาบอกว่าจะมีการ tapering แน่นอนภายในปีนี้ ตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังคงไปต่อ ไม่ได้มีการร่วงลง เหตุผลก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ ปริมาณน้ำมันมีอยู่เพียงพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเติมมันลงไป ลดการเติมน้ำลง แล้วก็ต้องการให้น้ำเนี่ยมันไหลไหลออกไป ให้มีการกู้มากขึ้น เพื่อจะเสริมสภาพคล่อง เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันค่อยๆเฟื่องฟูขึ้นนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจนโยบายแบบนี้ ก็จะทำให้เราวางแผนจัดการ พอร์ตของเราได้ดีขึ้น และผมหวังว่าทุกคนจะมองเห็นภาพการ tapering ของเฟดในครั้งนี้ออกแล้วนะคะ และนี่คือทั้งหมดจากบุ๋มเอ็มออนขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติสงบและ strong